พี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศครับ หน้าวัดมังกรพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ วันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้คนสิหลายบ่ ซึ่งตรงวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้นี่ วัดมังกรกมลาวาสนะครับ ป๊าดพี่น้องบ้านนี่ทางเขาเด้นี่ คนหลายหลายมื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งก็ใกล้ตรุษจีนพร้อมครับ คนก็เลยมา ไหว้เจ้าครับ เครื่องคนไทยคน จีนเชื้อสายจีนก็มาครับ หลายพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในครับ
อืมเอาวัดยืนให้นำ ฟรี
โอ้ทางเขากันแน่นละพี่น้อง นี่ก็เป็นอันท้าวเวสสุวรรณเหรอพี่น้องแต่ว่าเป็นแบบจีนเด้อครับ คนก็มาไหว้ขอพรครับ เขาเอ่นว่า ตอบุ๋ง เทียนฮวงนะครับท้าวเวสสุวรรณราชาแห่งยักษ์และภูตผีปกครองทิศเหนือนะครับนี่ คุณด้านผลก็คือกันพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศด้านในครับ อุ้ยคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
จะกลับบ้าน
อ๋อหันไปทางใดก็มีแต่คนพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิมาจุดเทียนครับ นี่ ทำบุญถวายเทียนเสริมมงคลครับ นี่อันนี้คู่ละห้าร้อย คู่ละสองร้อยก็มีครับ แล้วก็คู่ละร้อยครับพี่น้อง เป็นเทียน เพิ่นเชื่อกันว่า จุดเทียนเสริมสิริมงคลครับ นี่เขาเจ้ากะจุดเทียนแล้วก็มาอธิษฐานครับ หม้องนี้ก็เป็น
เพราะว่าเป็นประเพณีที่ทำมาเป็นร้อยปีแล้ว
สถานที่เช่าวัตถุมงคลครับพี่น้อง
นะ ถ้าเราได้นึกถึงสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดอวยพรให้เรา
ของวัด เล่งเน่ยยี่หรือว่าวัดมังกรล่ะพี่น้อง
จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
นี่
ตอนนี้เราก็มีแต่น้ำนิมนต์ที่พระต้นบุญนะครับคนละหนึ่งพันบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาท
คนแน่นเลยครับ เขามาหุ้มเช่าอันวัตถุมงคลครับ
นะเงินทั้งหมดจะมาร่วมสร้างวัดเรื่องที่สี่ที่จังหวัดชลบุรีทั้งหมดเลย
เข้าเบิ่งบ่ได้เลยหลายหลาย
แล้วก็พิธีแรกที่ทางวัดจะนำเข้าประกอบพิธี
农历每月初一，龙莲寺会举办供佛法会，善信可在寺内供佛、供斋、供僧，修福之功德，施者加阴无量。详细流程请与龙莲寺联络处联系。
เชิญทำบุญถวายภัตตาหารตลอดปี ขออวยพรให้สมบูรณ์สิริมงคล
ส่วนท่าน
ก็สิมีอัน
ส่วนท่านใดที่มาไหว้พระขอพรนะครับ จุดแรกที่เราต้องไหว้ขอพรก็คือพระพุทธเจ้าสามพระองค์
หลายๆจุดเลยครับพี่น้องที่เราต้องไหว้นี่
เราจะไม่มีการจุดธูป เราอยากให้ทุกท่านได้ประนมมือสิบนิ้วในการตั้งจิตอธิษฐานขอพรก็ดี หรือว่าร่วมจุดเทียนถวายขอพรเสริมบารมีเป็นจุดศูนย์รวมหน้าองค์พระประธานท่านก็ได้
善信参加活动。农历每月初一，龙莲寺会举办供佛法会。
องค์พระประธานพระพุทธเจ้าสามองค์ที่ทุกคนมาขอพร ก็คือความสำเร็จในหน้าที่การงานการประกอบธุรกิจการค้าจะได้ประสบแต่ความร่ำรวย และก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ
นี่ครับหม้องนี้เพิ่นก็สิไหว้เทพเจ้า ไทยเสือเอียะนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นคือพระนอนนี่พี่น้อง คล้ายๆอัน วัดไทยนั่นแหละครับ นี่มีเจ้าแม่กวนอิมก็มี คุณ คนมาไหว้เทพเจ้า ไทย ไทยสวยเอี้ยะนะครับหลายหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ หลายครับ ตอนนี้ทางวัดเพิ่นก็บ่ให้จุดธูปจุดเทียนเลยพี่น้อง ก็ดีคือกันครับจังบ่มีควัน เพราะว่าคนหลายครับมันก็แออัด
อย่างสามองค์นี้ก็ไหว้ได้ไหม
วันนี้ก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับภาพล่าสุดครับ ใกล้เทศกาลตรุษจีนครับ วัด เล่งเน่ยยี่นะครับหรือว่าวัดมังกรล่ะพี่น้องนี่ วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเด้อ